อยากประสบความสำเร็จคุณต้องอ่านหนังสือ เพราะถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ชอบการอ่านหนังสือ ไม่รักการอ่านหนังสือ คุณจะประสบความสำเร็จได้ยาก จากการที่ครูศึกษาประวัติของคนสำเร็จ ทุกคนรักการอ่าน ไม่ว่าจะเป็นบิลเกต วอร์เรน บัฟเฟตต์ ทุกคนเป็นคนที่รักการอ่านชอบอ่านหนังสือ สามารถอ่านหนังสือได้วันละ สามถึงหก ชั่วโมง ดังนั้นถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆ คุณต้องอ่านหนังสือ การที่คุณอ่านประวัติอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาเอาประสบการณ์ของเขา สามสิบ ปี สี่สิบ ปีกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จมาถ่ายทอดให้กับคุณมาสรุปให้คุณฟัง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ย่นย่อระยะเวลาของความสำเร็จของคุณให้เร็วขึ้น และที่สำคัญคือมันยังช่วยทำให้คุณมีโฟกัส มีสมาธิ และช่วยเพิ่ม ไอ คิว และ อี คิว ให้กับคุณได้อีกด้วย การอ่านหนังสือนอกจากจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น ยังช่วยให้คุณเพิ่มความฉลาด ความสุข ป้องกันความจำเสื่อม ลดความเครียด เพิ่มทักษะการวิเคราะห์ การคิด เพิ่มการโฟกัสและสมาธิ เมื่อคุณมีโฟกัส มีสมาธิดี มันจึงทำให้คุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่าย ถ้าวันนี้คุณรักและต้องการอยากจะประสบความสำเร็จจริงๆ คุณต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่อ่านหนังสือทุกวัน ทุกวัน เพราะการอ่านหนังสือมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณฉลาดขึ้นเก่งขึ้น และทำให้คุณสร้างโอกาส เพราะคุณได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา มันจึงสร้างโอกาสที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น ที่สำคัญ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนที่เป็นมหาเศรษฐีทุกคนบนโลกนี้ เขารักการอ่าน ดังนั้นถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่รักการอ่านและอ่านหนังสืออยู่ตลอดเวลา